สวัสดีครับวันนี้พาหลานนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะครับผม อยู่ที่คลอง7ปทุมธานีนะครับผมตอนนี้กำลังเดินเข้าไปในร้านนะครับผม นี่ครับบรรยากาศภายในร้านตอนนี้ก็ถึงหน้าร้านแล้วนะครับ กำลังหาที่นั่งนะครับ ตอนนี้กำลังสั่งอาหารครับ
ค่ะ เอาไหมลูก อันนี้เอาไหมลูก อ่ะ อันนี้หนึ่ง
น้ำเป็นน้ำอะไรดี
เอาน้ำอะไร
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าค่ะ
กี่ขวดครับ
สองขวด
น้ำเปล่าสองนะครับ
ค่ะ
ไอ้รถอยากได้เก้าอี้ตัวหนึ่งอ่ะอันนั้นอ่ะเขามีเขาเหลือเขามาคนเดียว
ขอเก้าอี้เพิ่มตัวได้ไหม
ได้ครับ แล้วน้ำแข็งด้านโน้นนะ
สั่งอาหารแล้วครับตอนนี้ ครับก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
ใหญ่มาก
เต็มหน้าเป็นวินเลย
พริกมาด้วยอ่ะ
<laughs> ตักเลย
ใส่น้ำแข็งได้ยังให้วินชามหนึ่ง
ตักเลย ใหญ่มากครับ
อันนี้จะมีเส้นอยู่ในนี้แล้ว
ลืมเลยอ่ะ เขาที่แล้วเขายังถามเนาะ
วินกินดิ
นก นกสั่งชามแบบ40
อ่า
บาทอะชามกลาง
เขายังไม่มอง
ลืมไปว่าอันนี้มันใส่พริกมาเด็กกินไม่ได้
อ๋อใส่พริกมาเลย สั่งใหม่ก็ได้
เออ
แป๊บนึงนะลูก
เอาเลย
ถ่ายจากแนวนี้ไหม
มาครับผม มาลุยกันเลย